สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เล่นแบทแกนี่เหมือนเดิม ไม่ต้องแนะนำตัวหรอมั้ง เสียงรถดังเลยวะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน
เสียงรถดัง อืม
ง่าย เข้าเกมครับ
นึ่งปลาใส่ผักอะไรอะหมู
เย็บ เป็นกันแล้วครับ โอ้โห นี่มันแองกี้เบิร์ดชนอีกรอบตืดตืดตืด
อุ๊ย กำนันหนองมะไฟเนี่ยเป็นถึง
ตืด ไป
ควบคุมถึงไหนหมู
โอ้ม อุ้ย ยืนบนนี้ แล้วต่อตัวแบบเป็น Minecraft ได้ไหมอะ ฮะ ต่อตัวแบบ Minecraft อะ
ทำไมอะ
น่าจะได้
ทำไมอะ
มา
อ้าวเป็นทั้งสองตำแหน่งได้ไงอะหมู
เอาเฮ้ย กล่องหายไปไหนแล้ว
อ้าว
กล่องทะลุประตูมาแล้วเหรอ
มันจะรับเงินเดือนสองตำแหน่งได้ไงมันก็ต้อง
โอ้ยมันมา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  มันมามันมา มันมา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  มาไอ้แกตืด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 
ทำไมมันเขาไม่ได้เลือกตั้งหรือว่ามันไม่มีคนเอา
ขอกล่อง ไม่ได้กล่อง ตามมาหรือยังวะ ตามมาแล้ว ตืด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 
บ้านใหม่หมู่อะไรอ่ะ
เราจะมากวนคุณยายอีกรอบนะครับ เดินสวนทางกับคุณยายดีกว่า ยายมันอยู่ไหนวะ ตืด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  เอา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  ติดติดติด กระโดดข้าม
หมู่หกอยู่ที่ไหนอ่ะ
มาไหมวะ โอ้โหชัดเจนชัดเจนชัดแจ๋ว มาเดี๋ยวยายโง่
คลองกันโทหมู่บ้านเยอะไหมอ่ะ
บอกเลยช้าแบบนี้ มันแหลก โอ้โหมันตามมามันขึ้นเขามาแล้ว
ท่าช้างใหญ่กว่า
อือหือกล่องไม่ต้องชน โอ้กล่องแองกี้เบิร์ดตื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 ด ฮึบ ทำมาได้หรือเปล่าวะ ตืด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 
แล้วอย่างนี้อบตยาวไปไหม
ตืดตามได้แล้ว ไอ้แกด้วยดิโอม
ฮะ
โอม เอา โอเค
ไปก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ตามมาละ อือฮึ มันตึกกล่องโคตรอุบาท
จะเสียเงินเข้าไปทำไมเยอะแยะขนาดนั้น
ตืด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  บ้านยายน่าจะเป็นบ้านเดียวที่มีประตูหรอมั้ง
ฮะ
บ้านอื่นไม่เห็นมีประตู สักหลัง มันก็มีประตูมันเข้าไม่ได้ บ้านยาย บ้านไอ้ยายน่าจะเป็นบ้านที่สมประกอบที่สุด
ไปไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ไอ้นี่เขาไม่ได้ให้
ไป แก มัน
ทำอะไรมันก็อยู่ยังไงเขาไม่ได้ทำงานกันหรอก
เราสามารถไปตรงนู้นได้ไหม
เป็นแล้วไม่ได้ทำงานแล้วอยู่ยังไง
อาจจะไปได้นะ เฮ้ยมาได้ ปีนบันไดได้ไหม ปีนไม่ได้อะเฮ้ย
ทำงานทำการ
ปีนได้อยู่นะ อึ๊บ อึ๊บ ปีนได้น้อยมากเช่นกัน ฮึบ ฮึบฮึบ โอ้โหกระจอก ไปจนสุดแมปได้ไหมเนี่ย
ทำไมกระดาษใจอยู่ไม่ได้หรอมั้ง
จะสุดแมปแล้วไป เรามาตรงหินนี่ดีกว่า ยายมันจะตามมาได้ไหมวะ ขึ้นมาอยู่บนหินนี่ เราตกที่สูงตายไหมวะ โอ้โห ตกที่สูงก็ตาย ลูกตกที่สูงก็ตายโอ
อันนั้นเขาก็ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับ
้
นายกอุ้มมาเหรอ
ตกที่สูงก็ตายครับ มา เฮ้ยเราปีนไปบนกล่องนี้ดีกว่า ฮึบ ฮึ
ผู้หญิงน่ะเหรอ
ฮึ ฮึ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  ฮึ ฮึไป
อ๋อที่ตรงแยกท่าช้างน่ะเหรอ
หาไอ้ยายดีกว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ที่เราไปซื้ออาหารไก่กันเมื่ออาหารเป็ดเมื่อก่อนเนี่ยนะ อ่านั่นเขาก็ไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกับนายกอุ้มใช่ไหม
ยายขึ้นบันไดไม่เป็นใช่ไหมอย่ามาตลกนะ
อืม
ไม่ใช่ยายขึ้นบันไดได้นะ ยายขึ้นบันไดไม่ได้
อืม
ไป กล่องโอ้ยตังด้วย จุดยายจ๋า
และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยเข้าคนด้วยละมั้ง
ฮึบ มาดิยายมาดิยาย มา ไอหยิบกล่องนี้ก็ได้โอ้ยหยิบไม่ได้
มันก็ต้องไปอ่ะใช่ไหม
เราจะเอากล่องนี้ไปให้ยายกัน ยายมาแล้ว มีของมาฝากด้วย เอาไป ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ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  ยายแก ดีซะดูสเต็ปของฉันโอ้เชื่อ ดูปืดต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 ืด
แล้วมันเข้าหาคนไหมล่ะไอ้เยาอะ
ปุย ฮึ ฮึ ตามมาหรือเปล่าวะ ยังตามมาอยู่ ตามมาแก
แล้วอย่างไปต่างหมู่บ้านนี้ยิ่งไม่รู้จักใคริก็ยิ่งเก้ๆกังๆเนาะ
ตามมานี่ส จะพาแก ไปขึ้นสวรรค์ อาชึบ ขึ้นมาได้เปล่าวะ
อืม เพราะเสื้อแสงอะไรก็ไม่มีบอก เออ
ชนเอ้ยเอ้ยติด
คนก็ไม่รู้จักอีก ที่ไหนอ่ะ โควิดก็ยิ่งระบาดอยู่ด้วย มาแต่งเอาอะไรตอนนี้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นได้
โอ้
โดดไปหายายดีกว่า
เบื่อกันหรือเปล่าครับเวลาเล่นเกมในมือถือแล้วมันรู้สึกอึดๆอัดๆขนาดมือถือแรงมากมันก็ยังกระตุกอึดๆอัดๆไม่หยุดสักทีผมมีตัวช่วยครับวันนี้แอป
โอ้โห โอเค พอแค่นี้แหละ
Knock Boost